สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนจาก Evaluation Center ด้านเทคโนโลยีของบริษัท Architect นะครับ ก็ผมขอเล่าความเป็นมาก่อนว่าก่อนที่จะมาทำไลฟ์อันนี้นะครับ ผมเพิ่งตรวจสอบของที่ผมซื้อมาอยู่ที่บ้านนะครับ ที่มีตารับรอง USDA Organic เนี่ย ตรวจสอบมาทั้งหมด 4 ชิ้นเนี่ย ปรากฏว่ามันมีที่เป็นตารับรองของจริงน่ะ อยู่แค่ชิ้นเดียว ซึ่งผมรู้สึกเจ็บปวดมากที่เจอความจริงว่าโดนหลอกมาครับ เพราะว่าเจตนาที่เราซื้อสินค้าที่เป็น USDA Organic เนี่ย แล้วเรายินดีจะจ่ายแพงขึ้นเนี่ย แต่ปรากฏว่าสินค้านั้นน่ะมันเป็นของปลอมครับ คือเรื่องเงินมันก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับ แต่ว่าอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยที่สำคัญเนี่ยก็คือ เราเจตนาซื้อของที่มันเป็นออร์แกนิกที่มันดีต่อสุขภาพเนี่ยมาให้คนที่บ้านเป็นคนที่เรารักเนี่ยทาน แต่ปรากฏว่า โดนหลอกครับ มันเป็นของปลอมครับ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วล่ะอย่างนี้ คงต้องมาทำไลฟ์แล้วล่ะ เพราะว่ามัน 4 ชิ้นมันจริง 1 ชิ้นแปลว่ามันจริงแค่ 25% ครับ ผมก็เลยในฐานะที่ผมทำงานที่ Evaluation Center ด้วยเนี่ย ผมก็เลยคิดว่า ผมต้องไลฟ์แล้วล่ะ ต้องไปค้นคว้าข้อมูลมาเพื่อไลฟ์เพื่อมาบอก ทุกท่านแล้วล่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นไลฟ์นี้คิดแล้วครับ มาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยผมไปเจอข่าวนี้ครับ ที่ว่ามีองค์กรเป็นองค์กรที่เกี่ยวข้องกับชาวนาของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมาออกมาเปิดเผยว่าสินค้าที่ติดตราออร์แกนิกที่นำเข้ามาที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย 6-70% เนี่ยเป็นของปลอมครับ หมายความว่าไงครับ คือตราออร์แกนิกเนี่ย มันมีหลายตราครับ มันมีหลายมาตรฐานออร์แกนิก แล้วคราวนี้เนี่ยลองนึกภาพดูนะครับ ว่าถ้าเราเป็นคนทำสินค้าปลอมเนี่ย เราจะเลือกมาตรฐานไหนครับ สมมุติมี 10 มาตรฐาน เราจะเลือกมาตรฐานที่เป็นอันดับ 1 คนนิยมสุด หรือว่ามาตรฐานเป็นอันดับ 10 ที่คนนิยมน้อยสุดครับ คำตอบก็คือเราเลือกอันดับ 1 ถูกไหมครับ ซึ่งพอเราเลือกมาตรฐานที่เป็นอันดับ 1เนี่ยผมก็เลยสงสัยต่อครับ ว่ามาตรฐานออร์แกนิกที่เป็นอันดับ 1 ที่คนนิยมที่สุดในโลกเนี่ยมันคือมาตรฐานไหน ก็คำตอบที่ได้ก็คือ USDA Organic ครับ ซึ่งเว็บไซต์นี้เนี่ยมันเป็นเว็บไซต์สำนักข่าวที่เขารวบรวมแล้วก็จัดอันดับ 10 Top Organic Certified ก็คืออันดับ 1ในคือ USDA ครับ มาดูต่อว่า USDA Organic เนี่ยคนที่รับผิดชอบ USDA หรือเจ้าของ Certificate คนที่เป็นคนออก Certificate เนี่ยคือกระทรวงเกษตรสหรัฐอเมริกาครับ หมายความว่าไงครับ กระทรวงเกษตรสหรัฐอเมริกาเนี่ย เขามีอำนาจมีกฎหมายอยู่ในมือเนี่ยอยู่ในสหรัฐอเมริกาถูกไหมครับ ขนาดเขามีอำนาจมีกฎหมายในมือ เต็มเนี่ยอยู่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยสินค้านำเข้ายังต้องปลอมตั้ง 6-70% ลองนึกภาพดูนะครับ แล้ว โดยตรรกะเนี่ยถ้าสมมุติว่าสินค้าปลอมเนี่ย 60-70% ผมตีซะว่าเอาค่ากลางที่เป็นค่า 65 มาเนี่ย แปลว่ามีของจริง 35% ถูกไหมครับ และถ้า เราเจอแล้วว่าคนที่ตั้งใจปลอมสินค้าเนี่ยเลือกจะปลอม USDA เป็นหลักเนี่ย แปลว่าใน 65% ที่เป็นของปลอมเนี่ย USDA เกือบหมดถูกไหมครับ และ 35% ที่เป็นของจริงเนี่ย USDA ก็จะถัวๆกับมาตรฐานอื่น แปลว่าถ้าคิดเฉพาะ USDA เนี่ย มันปลอมมากกว่า 65% ไปแล้วครับ อันนี้คือในสหรัฐอเมริกานะครับที่เขามีอำนาจเต็ม และในเมืองไทยเนี่ยที่ตัวกระทรวงเกษตรสหรัฐเนี่ยมีอำนาจน้อยกว่าที่เขาอยู่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยแปลว่า โอกาสที่มันปลอมเนี่ยมันจะมากขึ้นหรือน้อยลงครับ ซึ่งคำตอบคือ ถ้าเราใช้ตรรกะคำนวณเนี่ยก็คือโอกาสมันจะมากขึ้นถูกไหมครับ ซึ่งบ้านผมเนี่ยเป็นตัวอย่างได้ เพราะว่าซื้อมา 4 ชิ้นเนี่ยมันจริงแค่ชิ้นเดียวครับ แปลว่ามันปลอม 75% มันเยอะ 65% ซะอีกครับ ซึ่งพอผมเจอเรื่องนี้เข้ากับตัวเนี่ยผมเลยยังรู้สึกเลยว่าโอ้โห นี่ขนาดเราตั้งใจซื้อ USDA เนี่ยมันยังโอ้มันยังยากขนาดนี้เนี่ย มันก็รู้สึกท้อขึ้นมาแวบนึงว่าโอ้อย่างนี้แล้ว เราจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกต่อดีไหม แต่ว่าผมโชคดีครับที่ผมทำงานอยู่ใน Evaluation Center ซึ่งผมมีข้อมูลเรื่องออร์แกนิกอยู่ที่ทำงานอยู่แล้วเนี่ยเยอะ คือพอผมมีข้อมูลเยอะเนี่ยผมก็เลยรู้ว่ามาตรฐานออร์แกนิกเนี่ยมันดีกับเราจริงๆ ถ้ามันเป็นของแท้ มันดีกับเราจริง ๆ ผมก็เลยมานั่งคิดว่าเอาแล้วถ้าคนอื่นที่เขาไม่ได้ทำงานที่มีข้อมูลแบบที่ผมมีเนี่ย บางทีก็อาจจะท้อจนอยากจะเลิกซื้อก็ได้ครับ เพราะว่าซื้อไปก็เจอแต่ของปลอม ดังนั้นไอ้นี่ก็เลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมเลือกมาทำคลิปนี้ เพราะว่าจะ ต้องอธิบายเรื่องนี้ให้ทุกคนได้รู้เหมือนกันกับที่ผมได้รู้ครับ จากที่ผมทำงานอยู่ คราวนี้ผมอยากจะอธิบายว่ามาตรฐาน USDA จริงๆเนี่ยเขาเกิดขึ้นมายังไงแล้วดียังไง ลองตามผมมานะครับ คือมาตรฐาน USDA เนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงปี 1970 ครับ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ย ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีข่าวมีปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยออกมาแบบต่อเนื่องตลอดเวลา ซึ่งจุดที่มันเป็นจุดสำคัญเป็นจุดทริกก็คือปี 1969 ครับ มันมีเหตุการณ์น้ำมันดิบรั่วไหลที่ซานตาบาบาร่า ซึ่งอันนี้เป็นน้ำมันดิบรั่วไหลครั้งที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ณเวลานั้นของสหรัฐอเมริกา ดังนั้นคนสหรัฐอเมริกาก็เลยตื่นขึ้นมาเรื่องสิ่งแวดล้อมกันเยอะมากครับ ก็เลยทำให้การเมืองเขาเน่ะเริ่มออกกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยเยอะและถี่มากในช่วงนั้น ซึ่งหนึ่งในกฎหมายนั้นน่ะก็คือกฎหมายมาตรฐานออร์แกนิกแห่งชาติ ของสหรัฐอเมริกาครับ เกิดขึ้นมาเพราะว่าในยุคนั้นน่ะคนอเมริกันเริ่มกลัวเพราะว่าไม่รู้แล้วครับ เพราะเขาไม่เริ่มไม่รู้ว่าอาหารที่เขากินอยู่ทุกวันเนี่ย มันมีสิ่งที่เขาไม่อยากกินเนี่ยปนอยู่หรือเปล่า ดังนั้น มาตรฐานออร์แกนิกแห่งชาติก็เลยต้องเกิดขึ้น เพื่อที่จะเป็นตัวการันตีว่าถ้าอาหารใดมีมาตรฐานนี้แปะไปแล้วเนี่ยการันตีไปแล้วเนี่ย คุณจะไม่ ต้องกังวลว่าจะทานสิ่งที่คุณไม่อยากทานครับ ซึ่งสิ่งที่เขาไม่อยากทานคืออะไรเนี่ยหลังจาก ผมค้นคว้าข้อมูลเยอะมากนะครับ ก็เลยเจอว่าสิ่งที่เขาไม่อยากทานเนี่ยในตอนนั้นมันมีอยู่ 3 อย่าง ซึ่งข้อมูลจากจุดนั้นมาจุดนี้เนี่ยมันเยอะมาก แต่ว่าผม ขอไม่นำเสนอในสไลด์ในการไลฟ์ครั้งนี้นะครับ สิ่งที่เขาไม่อยากทานเนี่ยมีอยู่ 3 อย่างก็คือเคมีการเกษตร GMO แล้วก็ปุ๋ยสังเคราะห์ครับ ตอนนั้นมีอยู่ 3 อย่างมาตรฐาน Organic USDA เนี่ยก็เลยเกิดมาเพื่อทำให้ 3 คำนี้มันจริง ก็คือ no agrochemical หรือไม่มีเคมีการเกษตร no GMO หรือไม่มีตัดแต่งพันธุกรรมไม่มี GMO no synthetic fertilizer หรือไม่มีปุ๋ยสังเคราะห์ 3 คำนี้ให้มันเป็นจริง ถ้าเราคิดคร่าวๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่า อ๋อมันไม่เห็นยากเลยนี่แค่เราปลูกผักที่บ้านเราซื้อปุ๋ยคอกมา ก็ไม่มีละสารสังเคราะห์ คราวนี้ถ้าเราลองคิดให้ละเอียดขึ้นในสถานการณ์นั้นนะครับ เราจะการันตีได้ยังไงครับว่า วัวที่ อึมาเป็นปุ๋ยคอกนั้นน่ะ เขาไม่ได้ไปทานของสังเคราะห์มาก่อน หรือแม้แต่ในดินที่เราใช้ปลูกผักการันตีได้ยังไงครับ ว่าไม่มีสารสังเคราะห์ หรือแม้แต่ในน้ำที่เรามาลดผักการันตีได้ยังไงครับว่าไม่มีสารสังเคราะห์ อันนี้เริ่มยากขึ้นแล้วใช่ไหมครับ อันนี้แค่ฟาร์มเรานะฟาร์มเดียว ลองนึกภาพครับ จะทำยังไงให้ สามารถการันตีได้ว่า สินค้าที่ผ่านการรับรองแล้วเนี่ยไม่ว่าจากฟาร์มไหนเป็นหมื่นเป็นแสนฟาร์มถ้าผ่านการ การันตีแล้วเนี่ยมันไม่มีสารตัวนี้จริงๆ คือมาตรฐานเนี่ยมันยากมากกว่าจะทำจนสำเร็จได้ขนาดนี้ ซึ่งเหตุผลที่ผมการันตีได้ว่ามันสำเร็จแล้ว เพราะว่า USDA เนี่ยตอนนี้คืออันดับหนึ่งของโลกในเรื่องมาตรฐานออร์แกนิกแล้วครับ ดังนั้นงานทำสามคำนี้เขาทำสำเร็จแล้วครับ ซึ่ง อันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูต่อนะครับ ว่างานยากอย่างทำสามคำนี้ให้เป็นมาตรฐานเนี่ยมันสำเร็จได้ยังไง USDA เขาทำงานยังไง มาดูกันนะครับ ในการได้ Certificate USDA เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด อยู่ 5 หัวข้อด้วยกันครับ หัวข้อแรกคือดิน ดินเนี่ยถ้าผู้ตรวจของ USDA เนี่ยตรวจพบวัตถุต้องห้ามที่เขาห้ามให้ใส่ก็คือ 3 ตัวนั้นนะครับ เขาต้องพักที่ดิน 3 ปีนะครับ ถ้าเราเริ่มต้นของมาตรฐานเราต้องพักที่ดินก่อน 3 ปีนะครับ ต่อมาเนี่ย เรื่องเมล็ดพันธุ์ครับ เมล็ดพันธุ์เนี่ยเขาบังคับว่าต้องใช้เมล็ดพันธุ์ที่เป็นออร์แกนิกเท่านั้นครับ ซึ่งถ้าไม่สามารถหาเมล็ดพันธุ์ที่เป็นออร์แกนิกได้เนี่ยเขาจะมีระเบียบวิธีดูแลให้เป็นกรณีไปครับ แล้วก็ห้ามใช้เมล็ด GMO อย่างเด็ดขาด ซึ่งลองมาดูนะครับว่าถ้าเป็นเมล็ดที่เป็นออร์แกนิกเนี่ย อันเนี้ย ในรายละเอียดเนี่ยผมไม่รู้เพราะผมศึกษาใน สมมุติที่เป็นผู้บริโภคครับ แต่ว่าคือผมไม่ได้ศึกษาในสมมุติที่ผมเป็นเจ้าของฟาร์มดังนั้นในรายละเอียดผมเลยไม่รู้ว่าเมล็ดเนี่ยเขามองว่าเป็นวัตถุไหมเพราะเมล็ดเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า seed วัตถุเนี่ยก็คือ material ซึ่งผมไม่รู้ว่า material เนี่ย seed เนี่ยเขามองว่าเป็น material ด้วยไหมซึ่งถ้ามองว่าเป็น material เนี่ย แปลว่าถ้ามีเมล็ดที่ไม่ ได้รับการยืนยันว่าเป็นออร์แกนิกอยู่ในที่ดินเนี่ยต้องพักนะครับ3 ปีถ้าตามภาษานี้ คราวนี้มาดูกันต่อครับ ต่อมาเป็นหัวข้อเรื่องปุ๋ยกับหัวข้อเรื่องการกำจัดวัชพืชกับศัตรูพืช สิ่งที่จะเอามาใส่เพื่อเป็นปุ๋ยและกำจัดศัตรูพืชกับวัชพืชเนี่ยกฎหมายออร์แกนิกแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาเนี่ย เขามี list รายการไว้เขาเรียกว่า national list หรือ list รายการแห่งชาติ ที่จะระบุเลยครับว่าวัสดุอันไหนเนี่ย สามารถเอามาใส่ได้บ้าง ถ้าไม่มีในนั้นคือห้ามใส่ครับ และรายการแห่งชาตินี้ เขามีสถาบันชื่อว่า Organic Material Research Institute เนี่ยขึ้นมาควบคุมโดยเฉพาะครับ คอยทำการจัดการข้อมูล list เนี่ยโดยเฉพาะ ซึ่งแปลว่าถ้าวัตถุที่เอามาใส่เนี่ยไม่มีเป็นข้อมูลอยู่ใน list เนี่ยเขาตรวจสอบเจอในที่ดินพัก 3 ปีครับ หรือแม้แต่ปุ๋ยหมักที่เอาวัสดุในฟาร์ม ที่เป็นออร์แกนิกเนี่ยมาทำเองเนี่ยเขาก็มีข้อกำหนดของเขาครับ ว่าถ้าไม่ทำตามข้อกำหนดกลายเป็นวัตถุต้องห้ามเหมือนกัน มีโอกาสจะโดนพักที่ดินเหมือนกันครับ มาตรฐานนี้เราลองฟังที่ผมเล่าแล้วเข้มไหมครับสำหรับผมเนี่ยเข้มงวดมากครับมาตรฐานนี้ และตำแหน่งสุดท้ายครับ คือเรื่องการจัดการข้อมูลของเขาหรือ record keeping ตำแหน่งเนี้ย จากที่ผมศึกษามาผมมองว่ามันเป็นจุดชี้เป็นชี้ตายของ USDA เลยครับ ที่ทำให้มาตรฐานเขา ประสบความสำเร็จมากมากกว่ามาตรฐานอื่น คือการตรวจสอบการเก็บการจัดการและเก็บข้อมูลเนี่ยของเขาเนี่ยต้องตรวจสอบตามสินค้าได้นะครับ ว่าตั้งแต่ปลูกไปถึงขาย ขายให้ใครหรือขายคืนผู้ผลิตก็ต้องตรวจสอบได้นะครับ แล้วข้อมูลที่ต้องลงเนี่ยก็ต้องลงทุกวันครับ ต้องลงข้อมูลที่ทำงานทุกวันวัสดุทุกอย่างที่ซื้อเก็บข้อมูล 5 ปีครับ ผมเคยเข้าไปศึกษาไปเจอตารางข้อมูลที่ฟาร์มต้องกรอกละเอียดมากครับ ดังนั้นพอเขามีการจัดเก็บ ข้อมูลมีการจัดการข้อมูลแบบนี้ เขาเลยออกข้อบังคับได้ไงครับว่าเมล็ดพันธุ์ที่มาใช้ต้องเป็นออร์แกนิกเท่านั้น เพราะตามตรวจสอบได้ครับว่าเมล็ดพันธุ์ที่เจ้าของฟาร์มซื้อเนี่ยซื้อมาจากที่ไหน เพราะมีการเก็บข้อมูลเพื่อติดตามได้ว่าฟาร์มนี้ขายอะไรให้ใครบ้าง ดังนั้น ถ้าไปซื้อมาโดยที่ไม่มีการันตีเนี่ยคุณมีโอกาสต้องพักที่ดิน 3 ปีครับ อันนี้คือปัญหาของเจ้าของฟาร์ม ซึ่งเขาจะประมาทไม่ได้เลยครับ และมาตรฐานนี้จะมีผู้ที่เข้ามาตรวจสอบในทุกปีครับ เพราะว่า จริงๆ ตอนนี้มาตรฐาน USDA เนี่ย เขา เป็นมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับไปในระดับสากลทั่วโลกแล้ว ไม่ได้แค่อยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับ ดังนั้นกระทรวงเกษตรสหรัฐเนี่ยเขาตรวจสอบเองไม่ไหวละ จึงต้องมีตัวแทนหรือเขาเรียกว่าเอเจนซี่ในการตรวจสอบ ก็คือเป็นตัวแทนที่ผ่านการลงทะเบียนเป็น ตัวแทนของกระทรวงเกษตรสหรัฐเนี่ย ทำหน้าที่ไปตรวจสอบฟาร์มนั้นๆ ซึ่งจะมีการตรวจสอบทุกปี ซึ่งทุกปีก็ต้องตรวจสอบรายละเอียด 5 ข้อตามนี้แหละครับ ดังนั้นเนี่ยแปลว่าการตรวจสอบเนี่ย เขาตรวจสอบละเอียดมากครับ ดังนั้นค่าตรวจสอบมันเลยแพงครับ ซึ่งตัวเลขเนี่ยผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้างานเขาละเอียดขนาดนี้ค่าตรวจสอบเขาไม่ถูกแน่นอนครับ แพงแน่นอน ดังนั้นคำถามคือพอเราเห็นแบบนี้เราเข้าใจได้ไหมว่าสินค้าที่มีตรา USDA เนี่ย มันจะแพงกว่าสินค้าทั่วไป เราเข้าใจได้นะ แล้วคราวนี้พอมันแพงกว่าสินค้าทั่วไปเนี่ยผลของมันเกิดอะไรขึ้นมาดูสไลด์นี้นะครับ สไลด์นี้เป็นงานวิจัยของการเปรียบเทียบระหว่างการทาน สินค้าเกษตรที่เป็นออร์แกนิกกับสินค้าเกษตรทั่วไป มาลองดูอันนี้นะครับ แล้วเขาตรวจสอบ ปริมาณยาปราบศัตรูพืชเนี่ยในปัสสาวะของผู้เข้ารับการทดสอบ อันนี้ทานอาหารทั่วไปครับกราฟประมาณนี้นะครับ พอสับมาเป็นออร์แกนิกปุ๊บกราฟเหลือเท่านี้ครับ พอกลับไปเป็นอาหารทั่วไปกราฟเท่านี้ครับ อันนี้คือสารปราบศัตรูพืชที่ชื่อ TCPY อันนี้คืองานวิจัยตัวหนึ่งครับ อันนี้งานวิจัยอีกตัวหนึ่งครับเขาทดสอบ 3 ตัวครับ 3 PBA PNP กับ TCPY พอทานอาหารทั่วไป กราฟเท่านี้ครับ การตรวจสอบสารในปัสสาวะพบเท่านี้ครับ พอทานออร์แกนิกเหลือเท่านี้ครับ พอทาน อาหารทั่วไปเท่านี้ครับออร์แกนิกเหลือเท่านี้ครับอันนี้ผมเอาหัวหลบนิดนึงครับ ทานออร์แกนิกเหลือเท่านี้ครับ ทานทั่วไปเท่านี้ครับ ทานออร์แกนิกเหลือเท่านี้ครับ ซึ่ง3สารนี้มันก่อให้เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายรู้ไหมครับ ปัญหาคือถ้าทาน สารปราบศัตรูพืชเยอะๆเนี่ย สำหรับเด็กเนี่ยจะเกิดปัญหาเขาเรียกว่าโรค ADHD ครับ หรือภาษาไทยคือโรคสมาธิสั้น เพราะว่าสารพวกนี้มันไปฝังตัวอยู่ในสมองครับ ถ้าหนักขึ้นเรื่อยๆเนี่ยจะเกิดเป็นโรคออทิซึมครับ หรือที่เรารู้จักกันที่เด็กที่เป็นออทิสติกอะครับ ก็สาเหตุหนึ่งเกิดมาจากปัญหาลักษณะนี้ครับ อันนี้คือสำหรับเด็กครับ สำหรับคนแก่คือเกิดภาวะ dementia dementia คือภาวะสมองเสื่อมครับ คราวนี้ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าสมมุติว่า เราตั้งใจซื้อสินค้าที่เป็นมาตรฐานออร์แกนิก มาให้ลูกเราทาน หรือมาให้พ่อแม่ที่แก่แล้วของเราทานเนี่ย เพื่อหวังว่าสุขภาพเขาจะดีขึ้น จากการได้รับสารพิษน้อยลง แล้วเรามาเจอทีหลังว่า สิ่งที่เราซื้อ มันเป็นของปลอมครับ มันเจ็บปวดไหมครับ คำถามคือถ้าคนที่แปะฉลาก USDA ปลอมได้เนี่ย ฉลากที่เขาแปะมา เราเชื่อได้อะไรสักอย่างบ้างครับว่ามีอะไรจริง เชื่อไม่ได้เลยถูกไหมครับ ดังนั้นมันเลยสำคัญและจำเป็นมาก เพราะว่าสินค้าออร์แกนิกเนี่ย พอดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย มันช่วยเราได้จริงไหมครับ มันช่วยเราได้จริงๆถูกไหมครับ เพราะสารพิษเนี่ยมันลดลง ซึ่งถ้ามันช่วยเราได้จริงเนี่ยแปลว่าเรายอมจ่ายแพงขึ้นเพื่อให้ คนที่เรารักทั้งลูกหรือทั้งพ่อแม่เราเนี่ย ทานไหมครับ พอเรายอมจ่ายแพงขึ้นได้เนี่ย มันเลยเป็นช่องทาง ที่มิจฉาชีพเนี่ย แอบเอาสติกเกอร์ USDA ปลอมมาแปะเพื่อหลอกเราครับ ดังนั้นมันเลยเป็นสิ่งสำคัญครับ ที่เราต้องรู้วิธีตรวจสอบให้ได้ว่าอันไหนมันจริงหรือปลอม ต่อมาผมจะพาไป รู้จักสติกเกอร์ USDA กันก่อนนะครับ ว่าสติกเกอร์ USDA เนี่ย มันมีแบบไหนบ้าง USDA ที่เราเห็นทั่วไปเนี่ยสติกเกอร์หน้าตาแบบนี้ถูกไหมครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งแบบนี้เนี่ยเขาจะใช้อยู่มี 2 มาตรฐานครับ คือ 100% Organic กับ Organic ซึ่ง 100% Organic เนี่ยหมายความว่าทุกอย่างเนี่ยทุกกระบวนการทุกอย่างเนี่ย ต้องเป็นออร์แกนิกตามมาตรฐานทั้งหมดครับ และ GMO ห้ามครับ ทุกอย่างถึงแม้ว่าอาหารสมมุติมันเป็นอาหารกระป๋องที่มีหลาย วัตถุดิบหลายองค์ประกอบอยู่ในนั้น ทุกองค์ประกอบต้องเป็นออร์แกนิกหมดตามมาตรฐานเขา และต้องมีการตรวจสอบครับ อันนี้คือ 100% Organic ครับ ต่อมามาตรฐานที่ชื่อว่า Organic อันนี้อนุญาตให้แปะสติกเกอร์เหมือนกัน แต่สติกเกอร์สองอันนี้เหมือนกันนะครับ เหมือนกันอันนี้ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมเขาไม่แยกให้ชัดว่าอันไหน 100% Organic อันไหนเป็น Organic เฉยๆ แต่อันนี้ผมคิดเอาว่าเขาคงประเมินแล้วว่ามาตรฐานความปลอดภัยมันคงไม่ได้แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญครับ เขาก็เลยให้สติกเกอร์เหมือนกันได้ อันนี้ความคิดของผมนะครับ ซึ่งพอเป็นมาตรฐานที่ชื่อว่า Organic เนี่ย เขาระบุว่า 95% เนี่ยต้องเป็น Organic ตามมาตรฐานเขา แล้วก็ non GMO ครับต้อง 95% ขึ้นไปนะครับ เป็น Organic ตามมาตรฐานเขา และสิ่งที่ไม่ใช่ Organic ที่มันเหลือไม่ถึง 5%แล้วเนี่ยต้องอยู่ใน national list ด้วย ต้องอยู่ใน National List ครับ ห้ามเอาของที่ไม่ใช่ National List มาปนเด็ดขาด และต้องขออนุญาตครับ อันนี้คือมาตรฐาน Organic คือจำไว้ง่ายครับ 95%ขึ้นไปครับ คือมาตรฐาน Organic 100เต็มคือมาตรฐาน 100% Organic ครับ และมาดูอีกตัวหนึ่งตัวที่ 3 ครับ คือ made with organic made with organic เนี่ยห้ามใช้ตรา USDA นะครับ ห้ามใช้นะครับ ซึ่ง made with organic เนี่ยต่างกับ organic ตรง made with organic เนี่ยกำหนดว่า 70%ขึ้นไป คือต้องเป็น organic ตามมาตรฐานเขา non GMO เหมือนกันแล้วก็ถ้าไม่ใช่ organic ต้องอยู่ใน national list เหมือนกัน ต้องมีการตรวจสอบเหมือนกัน แต่อันเนี้ยการันตีที่ 70%เขาห้ามใช้ตราแล้วครับ ต่อมาคำว่า organic ingredient อันนี้ก็ห้ามใช้ตรา USDA เหมือนกัน ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ระบุว่ากี่เปอร์เซ็นต์ Organic อาจจะมี GMO ด้วยก็ได้ อาจจะมีของที่ไม่อยู่ใน national list ก็ได้ และไอเนี่ยไม่มีการต้องขออนุญาตครับ ดังนั้นแปลว่ากลุ่มที่ชื่อว่า Organic Ingredient USDA ไม่การันตีครับ ไม่การันตีว่ามันเป็น Organic ครับ ที่ USDA การันตีจริงๆเนี่ยมันมีอยู่ 3 ตัวครับ คือ 100% Organic Organic แล้วก็ Made with Organic และที่สามารถติดสติกเกอร์ USDA ได้เนี่ยมีอยู่แค่ 2 ตัวครับ คือ 100% Organic กับ Organic ครับ อันนี้สรุปตาม USDA นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองตรวจสอบสินค้าที่มีตรา USDA กัน สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าตัวเดียวในบ้านผมครับ ที่ตรวจสอบแล้วเจอครับว่าง่ายๆ เราจะมาลองตรวจสอบกันนะครับ อันดับแรกเนี่ยพอเราเห็นสินค้าที่มันมี USDA ก่อน อันนี้วิธีการตรวจสอบนะครับ เราเห็นสินค้าที่มีตรา USDA ซึ่งอันเนี้ยตราเนี้ยหมายถึงไม่ 100% Organic ก็เป็น Organic ครับ มีอยู่2อย่างนะครับ ให้เราหา รายชื่อผู้ผลิตครับนี่ครับชื่อผู้ผลิต อันนี้ผมขยายภาพให้ชัดขึ้น หาชื่อผู้ผลิตที่เป็นภาษาอังกฤษให้ได้ครับ อันนี้ชื่อ Far East Microalgae Industry นะครับ พอได้ชื่อผู้ผลิตที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วเนี่ย ให้ทำตามนี้ครับ เข้ามาที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่า USDA Certification Check คำนี้นะครับ USDA Certification Check ครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีลิงก์ที่ชื่อว่า USDA Organic Integrity Database นะครับ คลิกเข้าไปครับ ก็จะมีหน้าฐานข้อมูลขึ้นมานะครับ จากนั้นให้คลิกที่ปุ่ม Advanced Search ครับ คลิกที่ปุ่ม Advanced Search นะครับ แล้วมาดู Operation Name ครับ Operation Name เนี่ยคือชื่อผู้ผลิตครับ ก็ให้พิมพ์ชื่อผู้ผลิตที่เราได้ลงไปนะครับ Far East Microalgae Industry อันนี้นะครับ พิมพ์ชื่อผู้ผลิตลงไปแล้วก็scroll มาข้างล่างครับ กด Search ครับ อันนี้ครับเห็นไหมครับ เจอละ เนี่ยครับ ชื่อผู้ผลิต Far East Microalgae Industry นะครับเห็นไหมครับ ถ้าขึ้น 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 แปลว่าผู้ผลิตนั้นได้รับ Certificate จริง ๆ ถ้าไม่ขึ้นปลอมชัวร์100%ครับ คราวนี้เนี่ย หลังจากขึ้นแปลว่าผู้ผลิตรายนั้นได้ certificate ชัวร์ๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูรายการสินค้าอีกครับ ว่ารายการสินค้าที่เราซื้อนั้นน่ะ ได้ certificate จริงไหม มาคลิกตรง Product Detail นะครับ ตรง Product Detail ครับ เราเลื่อนลงมาดูครับ ว่ารายการสินค้านั้น ได้ออร์แกนิกจริงไหมอย่าง Organic Chlorella ตะกี้เห็นไหมครับ รายการที่เขาได้คือ Chlorella Powder Tablet แล้วก็ Granule ซึ่งสินค้าที่ ผมเช็คเนี่ย เป็น Chlorella Tablet ครับ เป็น Chlorella Tablet ซึ่ง เห็นว่ามันได้ USDA จริงๆ ดังนั้นสินค้านี้ตรวจสอบแล้ว เป็นของแท้ครับ แต่เป็นของแท้เป็น 100% Organic Organic หรือ Made with Organic อันนี้ไม่มีข้อมูลขึ้นมานะครับ แต่ว่าเป็น Made with Organic แต่แอบมาแปะ USDA Organic อันนี้ค่อนข้างยากครับ เพราะว่า ถ้าเขาเป็น Made with USDA เนี่ย แปลว่าเขาทำงานกับ USDA อยู่ แล้วการที่เขามาแปะสติกเกอร์เนี่ยก็เท่ากับ ละเมิดกฎของ USDA ซึ่งไอเนี่ยเขาก็จะโดน USDA ลงโทษได้ ความเป็นไปได้ก็จะเป็น100% Organic กับ Organic มากกว่า Made with Organic นะครับ คราวนี้มาดูต่อ ผมกลับเอาหน้านี้มาให้ดูอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เนี่ย หลังจากที่เรารู้ พอเราเริ่มรู้วิธีตรวจสอบ USDA แล้วเนี่ย แล้วเราเริ่มรู้แล้วเนี่ยว่าสินค้า USDA เนี่ยมันดีกับเราจริงๆ และมันก็มีมิจฉาชีพที่ปลอมสติกเกอร์ USDA จริงๆ ซึ่งปัจจุบันน่ะมันเยอะมากถึงเกิน 65-70% ไปแล้ว ถึงตอนนี้เนี่ยถึงแม้เราจะไปร้องสคบครับ ว่าให้จับผู้ผลิตรายนี้ใหม่หน่อย แต่ยังไงซะ มันก็มีรายใหม่เกิดขึ้นครับ หรือรายเดิมแอบมาทำใหม่ก็มีครับ เพราะว่าสินค้ามันต้องออกสู่ตลาดก่อน มันถึงจะโดนตรวจสอบและโดนจับได้ ดังนั้นแปลว่ายังไงก็ตามก็ต้องมีของปลอมอยู่ในตลาดครับ และพอเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ตามเนี่ยก็ต้องมีของปลอมอยู่ในตลาด ในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคเราทำไงครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือต้องมาร่วมมือกันครับ ในฐานะผู้บริโภค อย่าให้คนทำ USDA ปลอมเนี่ยมาโกหกพวกเราได้ ซึ่งทำยังไงครับ ก็ต้องจับโกหกพวกเขาให้ได้ครับ การจับโกหกพวกเขาได้ก็คือต้องตรวจสอบทุกครั้งครับ อันนี้สำหรับตัวเราครับ และ สำหรับคนที่เรารัก สิ่งที่เราทำได้อีกอันนึงคือช่วยแชร์คลิปนี้ให้คนที่เรารัก สัก3คนครับ เหตุผลที่3คนเพราะว่าผมเชื่อว่า คนเราคนหนึ่งเนี่ยก็เท่าที่นึกออกก็พ่อแม่แล้วก็คนรักครับ3คนที่เป็นค่าขั้นต่ำสุดพ่อแม่แล้วก็คนรัก หรือถ้ามีพี่น้องมากกว่า3คนก็ส่งให้เขาได้ครับ เพราะเขาจะได้รู้ว่ามันต้องเช็คยังไงครับ ถ้าเขาไม่รู้จัก USDA เขาจะได้รู้ว่า USDA เนี่ยมันช่วยพวกเขาได้ยังไง แต่ถ้าเขารู้จัก USDA อยู่แล้วเนี่ยเขาจะได้รู้ว่ามันมีของปลอมนะแล้วมันเยอะด้วยมันเยอะกว่าของแท้อีก แล้วเวลาตรวจสอบเนี่ยจะตรวจสอบยังไง ไม่ให้โดนโกหกครับ และผมเชื่อว่าผู้บริโภคอย่างเราตรวจสอบและจับโกหกมิจฉาชีพเหล่านี้ได้เนี่ย อนาคตลูกหลานเราจะดีขึ้น อันนี้เป็นความเชื่อของผมครับ ดังนั้นไลฟ์นี้ทั้งหมดที่ทำมาจึงคิดแล้วครับคิดมาแล้วครับ แชร์เถอะครับ เพื่ออนาคตของลูกหลานเรา เนื้อหาทั้งหมดก็ มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ